ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ กับช่อง Mister WutX ทู นะครับผมกับเกม FreeFire นะครับผมอ่าหลังจาก
Get too close, and you might get burned.
เราเลิกเล่นไปนานมากนะครับผมอ่าหลังจากที่สองซีซั่นที่แล้วเราก็ได้อยู่ rank Grand นะครับผม
Get too close, and you might get burned.
ก็ตอนนี้ ก็ไลโก้ไปก่อนละกันนะครับผม โอเค วันนี้วันเสาร์อาทิตย์นะครับผมขอแจ้งก่อนก็จะลงเป็น FreeFire นะสำหรับเสาร์อาทิตย์
Get too close, and you might get burned.
แล้วก็จันทร์ ถึงศุกร์ก็จะเป็น
Get too close, and you might get burned.
Ark Mobile อีก เช่นเคยนะครับผมอ่าก็
Get too close, and you might get burned.
ตามนี้นะ ครับผมเดี๋ยวเราไป ไปเจอกันในเกมเลย let's go มาครับผม แมตช์แรกจะรอดเลยจะร่วงลงช้าด้วยนะ แต่ไม่ได้วันนะครับผมบอกไว้ก่อน ปืนอะไรวะ ฟาร์มาร์โอ้เล่นไม่เป็น เก็บปืนก่อน มาดูกันนะครับผม อดีตแกนนะ เลิกเล่นไปสองซีซั่นว่าจะรอดหรือเปล่ากลับมาครั้งแรกนะ เล่นโหลดถึงก็เล่นตาแรกเลยนะนี่ ดูว่าเราจะร่วงหรือเปล่านะครับผมกดก็ไม่ค่อยโดนนะ กดยากนะ พอเลิก พอเลิกไปเล่นไปสักพักอะเออ พอเลิกไปอะกดไม่ค่อยจะโดน สเต็ปข้าจงกลับคืนมา ได้วอลมาแล้วลูกนึงไหนว่าเหมือนเมื่อกี้มีคนลงค่อนข้างเยอะเนี่ยอ๋อ ตรงนี้มี มี มีคนฟาร์มแล้วนะ โอ้ จะฟันทำไม แถวนี้มีศพ อ๋อ นี่มันยิงกันด้านหน้าทุกคน หัวแตกหนึ่ง ไม่มี skin ลูกซองยาวอ่ะ ที่จริงก็เล่นได้อยู่นะ ถ้ามี skin นะโอเค ไล่ล่ากันต่อ ไป เฮ้ย มีคนแลกเปล่าสามด้วย แต่เรามีแล้วไง โอเค เจอแล้ว เจอเหยื่อแล้วทุกคนเจอเจอเหยื่อแล้ว มันวิ่งมาด้านนี้ว่ะมันเดินมันมันมันโดนผมแน่ ไปไหนแล้ววะน่าจะขึ้น เข้าหัวนะ สเต็ปกูกูอยู่อยู่นะสเต็ปอยู่อยู่นะ แม่งกูโลกกูโลก อย่าโลกอย่าอย่าโลกไอ้วุฒโอ้โห แม่งกูโคตรโลกเลย <laughs> ไม่เล่นนานจริง ดีนะมันไม่ค่อยจะเป็นนะ จริงๆน่าจะไปไปหวั่นแน่นอน โอเคเจอคนเล่นไม่ค่อยตึงนะตัวเมื่อกี้ จริงๆเราน่าจะตายนะครับผม ไม่มี skin ปืนนะครับผมก็ใช้เป็น ยู เอ็ม พี อัพสามไปก็แล้วกัน เฮ้ยมาอยู่ทุกคน หลังจากเลิกเล่นไป หลายเดือนมากนะครับผม ฝีมือเราก็ถือว่าใช้ได้อยู่ เฮ้ยมีคนกดไลค์ให้เราด้วยโอ้โหโคตรเท่ แต่ไอวอลเราค่อนข้างจะหมด เอ้ยขี่มอไซค์มอไซค์ เอารถรถพังนะหนุ่ม รถพังนะหนุ่ม สายซิ่งเหรอเด็กแว้นเหรอ เฮ้ย หนึ่งคิว นี่ไงเจ็บเจ็บหนักนะหนุ่ม มันจะตายแล้วนะหนุ่ม เอาโดนระเบิดโอ้ พี่ก็เตือนแล้วไงหนุ่มหนุ่มไม่ฟังพี่อ่ะ เอ้ยเลยเลย เจาะเลยละกัน โอ้ย เอ็ม โฟร์ สาม โอ้โคตรดีโคตรดี นี่รหัสไก่พี่มี เอ็ม โฟร์ นี่ด้วยนะ ดีอยู่ ให้ไอวอลมานิดนึง วางดิเอาวางดิ โอ้สเต็ปแม่ง โคตรเอ๋ สมองอ่ะมันมันสั่งการนะมันคิดอยู่ว่าทำยังไงแต่มืออ่ะมันไม่ไปให้ทุกคนเข้าใจไหม แม่งมาเปิดพี่เหรอน้อง อ๋อโคโน่ด้วยเว้ย น้องเอ๋อไปเนี่ยน้องเอ๋อไปเนี่ยมาเปิดพี่อ่ะ อย่าโดนพี่โถมแน่นอนทุกคน ใจเย็นหนุ่ม ใจเย็นหนุ่มสเต็ปกูมาสเต็ปกูมา ทำยาเดี๋ยวเฮีย กูโลกไม่ใช่อะไรหรอก มาแล้วสเต็ปกูเอ้ยฟันหาพ่อมึงเลย ใครตุยกู อ๋อกูเห็นมึงแล้ว มันขึ้นมาทำหาอะไรใกล้ ตายดิ เฮ้อ นี่ กูแอคด้วยสัตว์ แม่ง พุดแหลมมาขึ้นไปด้านบนโคตรเหี้ยเลย กูก็หาตัวอยู่ เฮ้ย อย่าทำแบบนี้ไอ้หนุ่ม พี่ตกใจ เฮ้ยอย่าวิ่งเลยไอ้เวน ใจเย็นครับผมล้อเล่น มันอยากหัวแตกเหรอ กลัวกลัวกลัวจะแตก เอามันโดนสองทางทุกคน จังหวะนี้วิ่งมาก่อน ผมไม่มีไอวอลนะผมไม่กล้าเล่น แค่อยากเข้าไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูตุย โอ้ยกับจับปืนไม่ถูกไอ้เวรนี่มึงตายแล้วนะแต่เป็นเมื่อก่อนอ่ะ ควาย เออแมวขาแมวขา เดี๋ยวเด็กมันร้องไงเล่นขา ขาไหมขาขากระบอกหนึ่ง โชว์เด็ก เด็กเด็กน้อยซะหน่อย ระดับพี่มันต้องเล่นขาน้อง ไอ้วอลมันก็มีเยอะมันก็ไม่สรรหาตั้งเนาะ มีตั้งเจ็ดลูกโอ้โห แต่เช็ดกลุ่มก็เข้าได้นะ ตอนนี้เหลือสามผู้เล่นนะครับผม เราจะได้แชมป์หรือเปล่าเฮ้ยเชี่ย โอ้ไม่ได้แชมป์ว่ะโอ้โคนโลกไปหน่อย โหเลือดมันแทบจะไม่ลดนะครับผม โอเคครับผมแก้มือตาที่สองแม่ง ไม่ไหวกับพวกมึงแล้วนะ วัยรุ่น Free Fire ทั้งหลาย มันไม่ตายวะ แม่ง เชี่ย เกือบตุย มียาไหม เชี่ยยายาเร็วๆ แม่งขี่แต่รถไอสัตว์เอ้ยวันๆไม่ทำห่าเลยเลยวัยรุ่น Free Fire เจอละ กูต่อยหาแม่มึงเหรอ ใจใจเย็นลูกพี่ผมโลก แต่เขาวิ่งไปไหนวะ คือตอนนี้ไม่ได้เปิดเสียงเลยนะ อ๋อกูเจอมาแล้ว โอ้เกือบตายเชี่ยเชี่ย แต่ก็ยังอยู่อะครับน้องๆ มึงอย่านะอย่ามา จะมาลอยตุดกู ทำยาก่อน จังหวะนี้ลูกซองต้องเข้าแล้ว หัวแตก ดูดิ เดินเข้าบ้านอยู่วัยรุ่นใจเย็น โอเคได้ไอวอลก็ถือว่าคุ้ม หาต่อ มาดิวัยรุ่น เอฟ เอฟ กูกลับมาแล้ว แค่นี้แหละ ตอนนี้เราเจอตัวอะไรนะด้านหน้าแต่เราแบบไม่ยิงก่อนไงอาชิตนะ เข้าหัวนะแต่มันไม่ตายว่ะ ตายซะ พี่ก็พอตัวนะน้อง แต่เลยพี่ก็พอตัวเด้อ ครับผมแถว airdrop ไล่ลาก่อนละกันนี่มันเก็บไอเอิร์นฟันหาแม่งว่ะ คุณโง่เชี่ย ไม่ต้องไอวออะไรหนุ่ม แม่ง skin กูไม่มีด้วยนะ เอ็ม ซี แต่แรงกับผมครับน้อง ผมสู้คนเด้อ มันจะกลัวเหี้ยอะไรวะ เหี้ยมาตอนไหนวะ โอ้เน็ตปิง ไอเวเน็ตกูปิง ก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ Free Fire นะก็ฝีมือก็ ยังกากอยู่นะครับผมก็ตอนนี้ก็กำลังกลับมานะเดี๋ยวขอเวลาอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้วก็กลับมาตึงเหมือนเช่นเคยนะครับผมก็ รอคอยกันหน่อยนะครับผมการพัฒนาพี่อีกยาวไกลนะครับผมสำหรับเกม Free Fire นะตอนนี้กำลัง comeback ทุกคน comeback เออ ใครชอบแบบนี้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ Free Fire นะเพิ่งกลับมาเล่นใหม่ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม
Get too close, and you might get burned.
กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าบาย